สวัสดี
เราอยู่ในลังกล่องกระดาษที่มันดูแบบเละๆนิดหน่อย
และตอนนี้ผมกำลังกินช็อกโกแลตหลอดตา อาบาตากิ
ซึ่งวันนี้เรามีขนม ว่าแต่อยู่ไหน
แต่วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวขนม เราจะมารีวิว
ชี่แมน
ปืนกระบอกเก็บเสียง
ซึ่งมันเก็บเสียงไม่ได้หรอก ปืนสมัยสงครามเลยนะแซน มันมองไม่เห็นนะดิ นี่
สาดไฟไปให้แล้วเนี่ย
มันก็จะประมาณอลิสดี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 นะ โอเคคุณจะถือกล้องหน่อย
โอเค
อ่ะส่งไฟฉายมา ชี่แมน
เป็นคลิปที่มองเห็นยากที่สุดในโลก
นี่คุณเห็นไหม
พอเห็นลางๆ
เห็นลางๆ โอเค อันนี้เป็นกระบอกเก็บเสียง เห็นไหม
เห็นอยู่ พอเห็นลางๆ
นี่
มาให้ผมถือไฟฉายดีกว่า มัน
คุณก็ขยับมาใกล้ๆมันจะได้เห็นชัดพอดีเลย
ผมสาดไฟฉายไปใส่กระบอกปืนแล้วมันจะได้เห็นชัดๆ
นี่ อันนี้ก็เป็นตัวปืนของมัน นี่
อ๋อ อันนี้
อันนี้คือแมกกาซีนใส่ ลูกเต็มแล้ว
โคตรสมจริง คือยิงเสร็จแล้ว ก็ชัก
คือปืนนี้มันจะไม่เหมือนของอันอื่น เพราะว่ามันต้อง ชักปุ๊บแล้วเราก็ต้องใส่ตรงนี้ ไม่รู้เพราะอะไรหรอก คุณจะใส่ลูกหรือไม่ก็ใส่ก็ได้นะเนี่ย
อ่ะ ลองยิงเลย
ใส่เพื่อความเท่อะ
ยิงเลยจะยิงตรงไหน
อ่ะ คุณถือนะ
อ๋อ มันมองไม่เห็นเลยดิ
เอามา ยังไงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
มันแทบมองไม่เห็นเลย มันเห็นแต่ไฟฉาย
ยิงนะ
ยิง
นี่ลูกกระสุนของมัน นี่
โอ้ยมองไม่เห็น
นี่ลูกกระสุนของมัน
โอ้ยคนดูมองไม่เห็นแป๊บนึง
นี่ลูกกระสุนของมัน
เฮ้ยเหมือนเม็ด แคปซูลเลยอะแคปซูลยา
นี่ ดูความที่เหมือนจริงก็คือ นี่ อ๋อขนมผมลืมไปมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่มีรอย เพราะฉะนั้นเรามารีวิวกันแค่นี้นะ
เดี๋ยวไปดูคลิปอื่นเวลาเราทำอะไรอยู่ในบ้านเนี่ย
โอเค งั้นบายบาย
เพราะว่าในนี้มันมืดเกินไปอะ